อ่ะวันนี้ค่ะมาในตัวแทนมาร่วมอวยพร 28 ที่ Watsons
ใช่ค่ะ ก็มาทุกปีเลยนะคะสำหรับงาน Watsons ก็ปีนี้ก็มาเป็นตัวแทนของเซวา ก็มาแสดงความยินดีแล้วก็มา happy birthday ด้วยครบรอบอีกแล้ว แล้วก็ขอให้ Watsons ก็แบบเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพแบบนี้ตลอดไปเพราะเราอยู่กันมานานเราเห็นแบบพัฒนาการตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกแต่สินค้าดีๆมาค่ะ
อย่างสินเซวาของเราเราก็หาซื้อได้ที่ Watsons
มาเลยค่ะก็คือตอนนี้ Watsons ทุกสาขาทั่วประเทศมีเซวาขายทุก product
อ่ะเป็นไงคะว่าที่เจ้าสาวใกล้แล้ว
ตื่นเต้นอยู่นะเอาตรง หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแบบพูดหลายรอบแล้วจะไม่ตื่นเต้นแต่จริงๆตื่นเต้นอยู่ เพราะว่ามันแบบงานยังไม่เสร็จเลยอ่ะงานที่จัดที่นู่นยังไม่เสร็จ
อ่ะพูดถึงปาร์ตี้สละโสดหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ปาร์ตี้สละโสดก็มันหนักค่ะหนัก
ใครเป็นแม่งานให้เราคะ
ก็แก๊งเพื่อนๆแหละ แล้วก็มีนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆจริงๆคุณเอมมี่มอก็ต้องมาแต่ว่าวันนั้นแบบป่วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวรอครบๆอีกทีนึง
มีเซอร์ไพรส์อะไรเป็นพิเศษจากเพื่อนๆไหมคะ
คือไม่รู้เลยว่าจะไปไหน คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าให้เตรียมตัววันนั้นบอกว่าอยู่ที่บ้านเฉยๆ แล้วพอดีคุณเมย์ After You อ่ะเขาอยู่คอนโดเดียวกับเรา เขาก็บอกว่าไม่ต้องรู้หรอกว่าไปไหนเดี๋ยวไปรับ
แล้วเรามีเอะใจไหมคะพี่วุ้น
อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้แบบ คือรู้แหละว่าเพื่อนๆน่ะรออยู่แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น <laughs> ไม่รู้ว่าต้องเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอไปถึงก็แบบทุกคนก็ต้อนรับแบบเต็มที่ ช็อตแรกก็หนักเลย
น้ำตามีแบบ
เมาก่อน น้ำตาอย่าพึ่งเขามาถึงก็คือ
เริ่มก่อน
เริ่มเลย คุณเมย์
จบ ที่กี่โมงคะวันนั้น
โอ้วันนั้นไม่ได้ดูละ
จากเช้า
ไม่ถึงก็จนเกือบปิดอะค่ะ แต่ว่าเราก็คือคนที่ไม่รับเราก็กลับบ้านไปแล้ว เราบอกเอาแล้วเราจะกลับยังไง
มีเบรกด้วยไหมคะว่าขอไม่แบบเต็มมากหรือจะเต็มมากหรือแบบอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่มีสิทธิ์ เพื่อนบอกว่าไม่มีสิทธิ์พูดวันนั้นก็คือ กรอกปากอย่างเดียว
เดี๋ยวไป ตื่นมาสภาพไหนคะ
หนัก โชคดีค่ะที่คุณพอลล่าเขามีแบบบอกให้กินยาตัวหนึ่งที่แบบแก้แฮง
อ๋อ
ก็เลยตื่นมาสดใสมากไม่รู้สึกอะไร
เออ
ในงานนั้นใครมันสุดครับวุ้นเส้น
ไม่ใช่วุ้นนะวุ้นว่าเพื่อน
งานเรานะ
ไม่
ไม่ใช่เจ้าของงานด้วยนะ
คุณนานาแหละมั้ง มากันหมดอะค่ะ
ใน moment นั้นนะคะมันมี moment ที่ซาบซึ้งไหมคะนอกจากความสนุกแล้ว
แบบเพื่อนๆที่แบบ
จริงๆอะวุ้นว่า moment ซาบซึ้งอะมันจะอยู่ช่วงแบบวันแต่งจริงๆอะวันนั้นคือพอ hen night ก็ทุกคนก็คือแบบ อยากเต็มที่
อ่า
แล้วบางคนก็ไม่ได้เที่ยวนานแล้วก็คือออกมาก็คือ ไปเที่ยวกลางคืนปาร์ตี้กันสุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ moment ก็ดีค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนกับแบบมาเพราะรักเราอะไรอย่างเงี้ยแบบมาเต็มที่กับเรา
อ่ะอยากเห็นล่าสุดก็เดินสายแจกการ์ดสำหรับเพื่อนที่จะไปงานที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ยังแจกไม่หมดเลยค่ะ การ์ดยังแบบเหลืออีก 30%
กี่คนคะกี่คนคะที่คนที่จะเชิญไปที่ต่างประเทศ
เหลืออีก ที่นู่นประมาณ120คนค่ะ ไม่ก็แบบเล็กๆ
ตอนนี้ยังขาดอะไรอยู่ที่โน่นยังอะไรที่ยังไม่จบ
โอ้โห ยังไม่จบ
อ่ะ
ประมาณสิ้นเดือนนี้ถึงรู้ว่าจะจบยังไง
เออ เออ
มันจุกจิกอะคือมันไม่ง่ายอะค่ะก็คือถ้าเกิดไปเดี๋ยวปรึกษาได้ถ้าใครอยากไปที่นู่นแต่ว่ามันไม่ง่าย
ยังกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
กังวลแบบมัน over budget ไปนิดนึง <laughs> กังวลเรื่องเงิน
ซึ่งมันต้องโอเวอร์
มัน over ไปมากเท่าไหร่แล้วคะ
เยอะไหมคะ
ไม่หรอกมันก็แบบเป็นสิ่งที่จริงๆเราก็รู้ว่าประมาณนี้แต่ว่าบางอย่างอ่ะมันแพงเกินกว่าสิ่งที่ได้อะไรอย่างงี้ก็คุยกันอยู่ว่าจะเอาหรือไม่เอาอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันไม่เหมือนเมืองไทยไงเมืองไทยมันแบบเฮ้ยคุยกันแต่ว่าพอที่นู่นราคาก็ราคา up ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่จะไป over ส่วนไหนมากกว่า
ขนาดค่าจานที่เพื่อนกินข้าวค่าแก้วน้ำก็ทุกเม็ดเลยค่ะ
ทุกเม็ดเลยเหรอ
ค่าจานค่าแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็เช่าหมดใช้เงิน
แล้วคุณนิกเขาแบบว่าให้งบเราเต็มที่ไหมหรือว่าคุณนิกเขาให้งบเราเต็มที่ไหม
อะไรนะ ช่วยกันดีกว่าค่ะช่วยกัน
เออ
แบบเกรงใจ
เกรงใจ
เพราะว่าเขาตามใจเราเราก็เลยบอกกันไม่เป็นไรเดี๋ยวทำด้วยกันทำด้วยกันน่ารักกว่า
ก็เลยอยากจะคุมจะ save งบเพื่อเขาด้วย
เราไปประหยัดอย่างอื่นได้อย่างเช่นชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเพื่อนๆเป็นดีไซเนอร์เยอะก็ตัดให้เราหน่อย อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะ
ตอนนี้ชุดที่งานเมืองนอกกี่ชุดคะ
4 3 4อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่เสร็จสักชุด
อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าเพื่อนทำให้หมดหรือว่ามีแบรนด์
มีแบรนด์บ้าง ซื้อบ้างแล้วก็แบบเหมือนไปตัดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่อะเพื่อนๆเป็นดีไซเนอร์ก็เลยเหมือนช่วยๆกันดูบ้างอะไรเงี้ย
แล้วอย่างชุดเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
ชุดเพื่อนเจ้าสาวก็มีสปอนเซอร์จากคุณมิลิน เพื่อนเจ้าสาว happy
ใกล้แล้วมันต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมพี่วุฒิแบบเข้าคอร์สหรือแบบเตรียมอะไรยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะวุ้นกะจะเริ่ม1 เดือนก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเริ่มเร็วอ่ะเดี๋ยวมันจะแบบขี้เกียจตอนปลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะเริ่มประมาณเราไปกันยาใช่เราก็จะเริ่มประมาณต้นสิงหาห้ามชวนออกไปกินข้าวแล้วค่ะ เดือนนี้จะกินให้เต็มที่แต่เดือนหน้าจะเริ่มกินคลีนเริ่มแบบ เริ่มทำตัวเป็นคนสวย เริ่มแบบ
ตอนนี้ยังไม่สวยเหรอ
ตอนนี้ออร่าเจ้าสาวก็สวยมาก
หลายคนทักไหมพี่
หลายคนทัก มีคนทักบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องแบบทำให้ดีกว่านี้
ตอนนี้มีการ ดูยังไงบ้างให้แบบว่าฝนที่โน่นมันเป็นใจอะไรอย่างเงี้ย
มีเพื่อนปักตะไคร้ได้แน่นอน หนึ่งคน แต่ว่าเช็คอุณหภูมิเช็คอากาศแล้วก็หวังว่าคงไม่ตกอะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดวันนั้นเราก็คือต้องแบบไม่เครียดแล้ว รอถึงวันนั้นก็คือต้องแบบชิล
แล้วงานที่ไทยเริ่มยัง
งานที่ไทยเริ่มไปดูโรงแรมอย่างเดียวตอนนี้ ไปดูโรงแรมยังไม่เสร็จเลย ใช่ยังไม่เสร็จแต่ว่าไปดูแล้ว
ตอนนี้เอางานที่นู่นก่อน
เอางานที่นู่นก่อนเพราะมันเร็วกว่าใช่ใกล้กว่า
อ่ะพูดถึงแก๊งนางฟ้าหน่อยเหมือนตอนนี้มันกลับมาแบบ full team แล้วอะไรอย่างเงี้ยหลังจากกับพี่คริสด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง่
ใช่ใช่ ใช ก็จริงๆเพิ่งนัดเจอกันไปค่ะก็ทุกคนก็แบบคุยกันแบบมีบรรยากาศหลายแบบแต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะแบบ happy
กี่ปีคะที่มันไม่ได้แบบ full team ขนาดนี้
เหมือนจะเจ็บ
โอ้
ใช่แต่ว่ากลับมาทุกคนก็แบบเหมือนมันต่อกันติดอยู่แล้วอะไม่ได้มีการแบบเกรงๆอะไรทุกคนก็นั่งคุยกัน
อย่างตอนที่เราเห็น moment ระหว่างพี่เจนกับพี่คริสอะไรเงี้ยพี่นานาเขามาบอกเรายังไงบ้างว่าเออเนี่ยสองคนนี้เขาโอเคแล้วนะอะไรเงี้ย
ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่วันนั้นอะเราไปเดินแบบพอดีที่งานนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบพอเห็นใน story แบบเฮ้ยมันแบบคือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องมาเจอกันที่งานนี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ตอนจบที่แบบ happy ending ก็คือแบบทุกคนก็อัปเดตกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจกัน
อย่างเราเองตอนนั้นใจฟูเลยไหมเออเพื่อนเพื่อน
ใช่ใช่บอกเลยว่าแบบเฮ้ยวันนั้นรู้สึกแบบ เฮ้ยมันแบบไม่คิดว่ามันจะเป็นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าวันหนึ่งเขาต้องคุยกันแต่ว่าไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยจะเป็นงานนี้แล้วแบบมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบทุกคนไม่ได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่างานเราจะเป็นงานที่รวมตัวทั้งแก๊งได้ครบ
ได้นะอย่านะ
เออ อย่านะ
อย่านะ
ได้นะ
โอเคแล้วนะ
แล้วอย่างพี่พอลล่าเองก็กลับมาอยู่ไทยแล้วด้วย
พอลล่าก็กลับมาอยู่ไทยถาวร
เออ
เจอกันบ่อยเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเพื่อนก็จะเป็นแบบละแวกบ้านจะอยู่ใกล้กันหมดมีแบบวุ้นเจนนานาเจนเขาเพิ่งย้ายมาแถวนี้อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่นานาวุ้นเจนคริสพอลล่าก็จะอยู่แถวนี้
ก็แสดงว่าจะได้เห็น moment แก๊งนางฟ้าบ่อยๆแหละ
จะท่านมีเวลาตรงกันเพราะทุกคนพอมีลูกก็เวลาน้อยลงแต่ว่าน่าจะเยอะขึ้น
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ